กูละศูนย์บ่ทันจบโคตรแม่มึงพี่น้อง ราคาทองขึ้นแม่นบ่ครับช่วงนี้ทองขึ้นเอาขึ้นเอาครับผมราคาทองขึ้น พันเฮาไปขายนะครับผมมันคือเป็นทองลงว่ะงงบ่ เนี่ยพี่น้องงงบ่เอาผมถามไม่หลีกันนะเฮ้ยถาฝากฝากถึงร้านทองทุกร้านได้หลายร้านเหนียวเฮ้ยมึงเฮ็ดกันจังใดแนวใดเฮ้ย ป๊าดว่ะ เฮาเปิดเบิ่งในเน็ตนะครับผมราคาทองอ่ะราคากลางของสมาคมอ่ะแล้วสมาคมทองอ่ะนะ แม่มึงห้าหมื่นกว่านะครับผมห้าหมื่นเอ็ดห้าหมื่นสองนะครับพ่อไปขายนะครับผมได้สี่หมื่นเจ็ด มึงบ้าติ กูละเงิดเอาเปรียบอีหลีพี่น้องเว้า เว้ามันแบบมันศูนย์ไหมครับมันมันมันบ่มันมันจากเว้าไหมครับผมมันเว้าบ่จบอีหลีเด้นี่เว้าจักห้ามื้อสิบมื้อเดือนหนึ่งผมก็บ่จบครับ ฮะ มันคือเป็นแนวนี้วะ แม่มึงงามกูไปซื้อน่ะนะ วะเว้าดีครับงามไปขายนะครับผมหมาบ่แดกเสียอารมณ์ครับผมไปหลายร้านแฮงผมไปหลายจังหวัดพร้อมเสียค่าน้ำมันเสียเวลาผมไปหลายจังหวัดเลย นะ เศร้าซื้อแม่ล่ะทองนะครับ เก็บเงินนี่แหละเอาไปเฮ็ดแนวอื่นดีกว่าก็ได้คือกันละวะเออ โอ้โคตรเบื่อเลย ฝากแชร์ไปบอกมันนะครับพี่น้องบอกมันทุกจังหวัดนะนะ เนี่ยผมสิเขาไปขายกรุงเทพครับไอ้ปลายเดือน สิได้จักบาทมาเบิ่งกัน